พ่อหนุ่มจะซื้อปลาเหรอเอาปลาอะไรดีล่ะ
เปล่าครับคือ
เปล่าอะไรถ้าไม่ได้ซื้อปลาแล้วมายืนทำท่าทางอะไรแปลกๆหน้าร้านฉันหรือว่าแกจะมาขโมย
เฮ้ย เปล่านะครับเปล่าเอาปลามาตัวหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ เอาหนึ่งร้อยจ่ายมา แล้วก็เลิกยุ่งกับโทรศัพท์ของฉันได้แล้ว
อะไรนะครับ นี่โทรศัพท์ลุงเหรอครับ
ก็เออสิวะ
แล้วลุงเอามาวางไว้แบบนี้ทำไมอ๋อ หรือว่าลุงตั้งใจจะหลอกลูกค้า แล้วยัดเยียดขายปลาให้เขาใช่ไหม
แกพูดอะไรของแกวะ จะรีบจ่ายตังค์มาแล้วจะไปไหนก็ไป
เอาเอาไปเลยลุง เนี่ย เล่นไม่ซื่อแบบนี้เนี่ยระวังร้านจะเจ๊งเอานะลุง
นี่เองแช่งข้าเหรอใครกันแน่ที่เล่นไม่เซอร์เองต่างหากล่ะคิดจะขโมยมือถือฉัน
ผมเปล่านะลุง ผมเห็นมันตกอ่ะก็เลยจะเก็บขึ้นมาถามว่าใครเป็นเจ้าของ
เองไม่ต้องมาแถเลยไอ้ทำพูดตัวเองเป็นคนดีเองจะไปไหนก็ไป
อย่าให้ผมได้เจอลุงอีกนะ ไม่งั้นเราได้เห็นดีกันแน่
โถ่เอ้ยนึกว่าข้าอยากเจอเองหรือไงวะ
พี่ไอ้ทางนี้ค่ะ
นี่เหรอบ้านของหนู
เออใช่ค่ะ บ้านหนูไม่ได้ร่ำรวยอะไร บ้านก็เลยไม่ได้หลังใหญ่แบบคนอื่นเขา
อ๋อ ปลานี่เหรอ พอดีพี่เจอตะลุงพ่อค้านิสัยไม่ดีคนหนึ่งหลอกขายมันอะ คิดแล้วก็เจ็บใจไม่หายเลย
พ่อค้าปลาเหรอคะ
ใช่จ้ะ ทำไมเหรอจ๊ะ
เออ ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่จะบอกว่าที่จริงพี่ไม่ต้องซื้อปลามาก็ได้ บ้านหนูมีปลาเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะแล้วไหนอิงฟ้าบอกว่าจะพาพี่มาเจอพ่อไงครับแล้ว พ่ออิงฟ้าอยู่ไหนอะ
เอ่อพ่อหนูน่ะเหรอ ไปขายปลาค่ะ อีกสักแป๊บเดี๋ยวก็กลับ
ฮะ ขายปลา
อือฮึ
อิงฟ้าพ่อกลับมาแล้วล่ะลูก
ลุง
แก
นี่ สองคนนี้ รู้จักกันเหรอคะ
อิงฟ้าอย่าบอกนะ ว่าไอ้หนุ่มเนี่ยเป็นแฟนแก
ฮะ งั้นอีตาลุงนี่ก็คือพ่ออิงฟ้า
อิงฟ้าเลิกไก่หมอนี่ซะ
โหลุง นอกจากจะนิสัยไม่ดีหลอกให้คนอื่นมาซื้อปลาแล้ว ลุงยังมาบังคับลูกสาวให้เลิกกับผมอีกเหรอ
ใช่ ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบหน้าแก
ผมก็ไม่ชอบขี้หน้าลุงเหมือนกันแหละครับแต่ผมชอบลูกสาวลุงผมไม่เลิก
เฮ้ย แกไอ้หน้าด้านเฮ้ยฝันไปเถอะว่าฉันเนี่ยจะยกลูกสาวให้แก
ใจเย็นๆก่อนนะคะ นี่มันเรื่องอะไรกัน มาถึงก็มาทะเลาะกันเลย
ก็ไอ้หมอเนี่ยสิมันแช่งให้ร้านของพ่อเจ๊งแล้วขายปลาไม่ได้นะอิงฟ้า
ก็ใครใช้ให้ลุงขี้โกง เอาโทรศัพท์มาวางหน้าร้านหลอกให้คนมาเก็บแล้วก็ยัดเยียดขายปลาให้เขาก่อนล่ะ
นี่พ่อทำแบบนั้นจริงเหรอคะ
โอ้ลุงฟ้านั่นน่ะมันเป็นแค่กลยุทธ์การขายของของพ่อ
เขาไม่เรียกกลยุทธ์นะคะเขาเรียกว่าหลอกลวงลูกค้า
แต่พ่อทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อลูกนะ ลูกก็รู้
พ่อไม่ต้องมาอ้างเลยพ่อทำให้หนูอายแฟน เห็นไหม พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอิงฟ้า นี่ไอ้หนุ่มเอ็งช่วยไปง้อลูกสาวข้าทีดิ
ก็ลุงนั่นแหละทำให้อิงฟ้างอน ลุงทำแบบนั้นเพื่ออะไร
ก็เพื่อเงินสิวะ เอ็งรู้ไหม ที่ข้าต้องหาเงินเยอะๆเนี่ยก็เพื่อลูกสาวของข้าแต่มันดันไปเลือกผู้ชายธรรมดาอย่างเอ็งเนี่ย แทนที่มันจะเลือกผู้ชายที่มันสามารถจะรักษาการป่วยของลูกสาวข้าได้
เดี๋ยวนะ อิงฟ้าป่วย ป่วยเป็นอะไรเหรอครับ
อิงฟ้า ป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว ฟ้า พ่อว่าลูกลองเปิดใจกับคุณหมอดูเถอะนะ เมื่อกี้คุณหมอเขาสารภาพกับพ่อว่า เขาชอบลูก ถ้าลูกลองเปิดใจกับเขา เขายินดีจะรักษาโรคหัวใจให้ฟรี
ไม่ค่ะพ่อ หนูมีคนรักอยู่แล้ว
ถ้าลูกบอกว่าแฟนของลูกเนี่ยเป็นแค่ผู้ชายธรรมดา ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แล้วเขาจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนมารักษาลูกของพ่อได้ล่ะ
เราสองคนรักกันค่ะหนูไม่ได้คบกับพี่ไอซ์เพียงเพราะจะหาคนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลถึงหนูไม่หายจากโรคนี้จริงๆแต่ ขอให้หนูได้ใช้ชีวิตกับคนที่หนูรักเถอะนะคะ ก่อนที่หนูจะตาย
อิงฟ้า อย่าโกรธพ่อเขาเลยนะ ที่พ่อเขาทำไปทั้งหมดก็เพราะอิงฟ้านะ
นี่พี่ไอซ์
พ่ออิงฟ้าเขาบอกพี่หมดแล้วล่ะทำไมอิงฟ้าไม่เคยบอกพี่เลยอะ ว่าอิงฟ้าป่วย
หนูไม่อยากให้พี่ไม่สบายใจเรื่องของหนูนะคะ แล้วอีกอย่างถึงหนูบอกพี่ไป พี่ก็ช่วยอะไรหนูไม่ได้อยู่ดี
ใครบอกว่าพี่ช่วยไม่ได้ล่ะ
พี่จะช่วยยังไงคะค่าผ่าตัดหัวใจมันใช้เงินเยอะมากเลยนะคะ พี่จะไปหาเงินมาจากไหน
แล้วใครบอกล่ะว่าพี่จะไปหาเงิน พี่น่ะมีเงินอยู่แล้วนะอิงฟ้า
หมายความว่ายังไงคะ หนูไม่เข้าใจ
ทานกรรมการบริษัท บี เอส ซี
เป็นไงชาบี ตอนนี้ฉันดูเหมือนคนไม่มีสตังค์หรือยัง
ถามจริงนะครับคุณไอซ์นี่คุณไอซ์จะโกหกแฟนตัวเองไปทำไมว่าตัวเองจนครับ
ฉันแค่อยากมั่นใจว่าอิงฟ้ารักฉันจริงๆ แต่แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ วันนี้ฉันจะไปเจอว่าที่พ่อตาเป็นวันแรก ถ้าทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี ฉันจะบอกความจริงกับพวกเขาวันนี้แหละ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ถ้าฉันจะให้มารับ เดี๋ยวฉันโทรเรียก
ครับคุณไอซ์
นี่มันเรื่องอะไรกัน
อิงฟ้า อย่าโกรธพี่เลยนะ ที่พี่โกหกหนูเรื่องฐานะน่ะ พี่ไม่ได้อยากหลอกหนูหรอกนะ จริงๆแล้ววันเนี้ย พี่ก็จะมาบอกความจริงหนู
แต่ว่า หนูเป็นแค่คนธรรมดา เป็นลูกพ่อค้าขายปลา ฐานะต่างจากพี่ขนาดนี้ พี่จะมาคบหนูทำไม
ก็เพราะหนู รักพี่ด้วยใจจริงๆนะสิ หนูจะไปเลือกคบหมอที่รวยๆที่รักษาหนูได้ แต่ หนูก็มาเลือกคบพี่ ทั้งที่รู้ว่าพี่เป็นแค่คนธรรมดา อิงฟ้าทำขนาดนี้ จะให้พี่ทิ้งอิงฟ้าลงได้ไงล่ะ ผู้หญิงแบบอิงฟ้าเนี่ย พี่หาที่ไหนไม่ได้หรอก
เออ พี่ไอซ์ ขอบคุณนะคะ
ต่อจากนี้ไป พี่จะดูแลหนูเองนะ
เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อยืนอยู่ตรงนี้
ขอโทษทีครับ
นี่
ลืมตัว
ฮัลโหลที่รักอย่างงอนพี่เลยนะ
พี่อยู่ไหน
พี่มารับเจ้าสาวให้เจ้านายพี่แป๊บเดียวเองเดี๋ยวพี่ก็กลับแล้วเนี่ยอย่างงองแงเลยนะที่รัก
ซื้อของกินมาให้ด้วยล่ะ
พี่ซื้อของกินไปฝากนะ
เร็วๆนะ
โอเคจ้า
แล้วนี่ทำไมเจ้าสาวยังไม่มาอีกเนี่ย
ก็คงหนีไปแล้วมั้ง ไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหน เขาอยากแต่งกับตระกูลมาเฟียของพวกเราหรอก วันๆทำแต่เรื่องเลวๆ ใครเขาจะอยากแต่ง
แกหุบปากไปเลย ทุกอย่างที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็เพื่อธุรกิจของป๊า สิ่งที่เรากำลังจะทำคือการรักษามันเอาไว้ จะดีจะเลวแกมีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอเอาเป็นว่าพอแกได้แต่งงานเนี่ย ธุรกิจของแกก็จะกว้างขวางมากขึ้น อย่าทำให้เสียเรื่องนะ
นายครับผมเอาเจ้าสาวมาส่งแล้วครับนาย
เออ ชักช้าจริงเลย เสร็จแล้วเนี่ยจะไปไหนก็ไปไป
ครับผม
ไหนขอดูหน้าว่าที่น้องสะใภ้ของฉันหน่อยสิ เฮ้ย นี่มันยายนุชน้องสาวไอริสนี่ ไอริสไปไหน นี่พวกแกเล่นตลกอะไรกันวะเนี่ย บ้าเอ้ย
ปล่อยพี่สาวฉันไปเถอะนะ อย่าบังคับให้พี่สาวฉันมั่นเลย จะให้ฉันทำอะไรเนี่ย ฉันยอมทุกอย่างเลย ให้ฉันได้มั่นแทนพี่สาวฉันนะ นะคะ
ยังไง เขาก็ให้น้องสาวเป็นตัวแทนแล้วนี่ แต่งกับใครก็เหมือนกัน หรือว่า พี่มีแผนเร็วๆอยากได้ไอริสมาเป็นเมียเองล่ะ
ฉันจะไปตามหาไอริส
ลุกขึ้นมา เดี๋ยวฉันจะพาไปดูห้อง
ค่ะ
นี่ห้องพักคุณ พักตามสบาย คุณไม่ต้องกลัวผมหรอก ผมไม่ได้ทำอะไรคุณหรอก
เออแล้วคุณเป็นคู่หมั้นฉัน ไม่ต้องนอนห้องเดียวกันหรอ
คุณกลัวผมขนาดนี้เนี่ย ผมคงไม่ใจร้ายใจดำทำแบบนั้นกับคุณหรอก เชิญพักตามสบายเถอะ ผมขอตัว
ขอให้พี่ไอริส หนีไปได้อย่างปลอดภัยด้วยเถอะ พี่ทำเพื่อครอบครัวมามากพอแล้ว ที่เหลือ เดี๋ยวนุชทำหน้าที่ต่อเอง
นุช พี่ไม่อยากมั่นกับคนที่พี่ไม่ได้รัก พี่มีคนที่พี่รักอยู่แล้ว พี่ไม่อยากทำแบบนี้เลย
ใจเย็นๆนะพี่ไอริส หนูเข้าใจ แต่ถ้าพี่ไม่มั่นเนี่ย ครอบครัวเราต้องแย่แน่ๆเลยอะ
แต่พี่กำลังท้องอยู่นะนุช พี่ท้องได้สามเดือนแล้ว พี่อยากให้ลูกของพี่ เกิดมามีครอบครัวที่สมบูรณ์ ไม่ใช่ไปเรียกใครก็ไม่รู้ว่าพ่อ
งั้น หนูจะทำหน้าที่ตรงนี้แทนพี่ไอริสเอง พี่ไม่ต้องห่วงนะ พี่แค่ทำตามที่นุชบอกก็พอ ขอให้คุณช่วยใจดีกับฉันหน่อยนะคุณไอซ์
เกิดอะไรขึ้นนะคุณ
ฉันไม่อยู่ในชุดนี้ได้ยังไง
อ๋อ ผมเป็นคนเปลี่ยนให้เองแหละ ผมเห็นคุณนอนในชุดแต่งงานแล้วอึดอัดแทนน่ะ
แบบนี้คุณก็เห็น
ใช่ ผมเห็นหมดทุกอย่างเลยแหละ ไม่มีอะไรที่ผมไม่เห็นเลย จะว่าไปคุณก็ซ่อนรูปเหมือนกันนะ
นี่คุณผีบ้าไอ้ทะลึ่ง
เฮ้ย
ผีทะเล
อุ้ยอุ้ยอะไรของคุณเนี่ย คุณเป็นคู่หมั้นผมนะ สักวันหนึ่งผมก็ต้องเห็นอยู่ดีแหละ ไม่เห็นจะต้องอายเลย ไป รีบเก็บหมอนได้ละ ผมหิวข้าวแล้ว แล้วลงไปกินข้าวผมนะ
นี่เฮ้ยไอ้คนบ้า
กินข้าวสิ
ไม่กินฉันไม่หิวโอ๊ยมาลงอะไรตอนนี้วะเนี่ย
นี่ คุณจะกินข้าวดีๆ หรือคุณจะให้ผมปั้มคุณที่นี่ ตอนนี้ เลือกเอานะ ว่าจะกินข้าว หรือจะกินอย่างอื่น
กินก็ได้
คุณเป็นอะไร ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ฉันคิดถึงบ้านอะ ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยอยู่ที่อื่นแบบนี้เลยอะ ฉันคิดถึงครอบครัว
ที่แท้ก็นึกว่าเรื่องอะไร ที่แท้ก็คิดถึงบ้านจนงอแงเป็นเด็กไปได้
คนเย็นชาใจร้ายแบบคุณน่ะคงไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันหรอก
ใช่ ผมไม่เข้าใจความรู้สึกที่คิดถึงบ้านเหมือนคุณ แต่ผม เคยนั่งคิดถึงป้ากับม้าที่อยู่บนฟ้าบ่อยๆ มันก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
เสียใจด้วยนะคุณ
อืม ส่วน เรื่องที่คุณต้องมามั่นกับผมอะ ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องแย่นะ แต่ ผมจะพยายาม หาทางออกที่ดีที่สุดให้ แต่ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยได้ คุณบอกผมมาเลยนะ
ขอบคุณคุณมากนะ การที่เรามั่นกันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่ก็ได้นะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย คุณก็น่ารักใจดีเหมือนกัน
น่ารักอะไรกันนะคุณ ผมเป็นถึงน้องชายของมาเฟียเลยนะ มาชมน่ารักแบบนี้ เสียชื่อหมด ผมไม่อยากคุยกับคุณละ ไปก่อนนะ
คุณ อย่าไปเลยนะ ช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อย นอกจากคุณเนี่ยตอนนี้ฉันก็ไม่มีใครแล้วอะ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คือหน้า พร้อมหรือยัง ก็เซอร์ไพรส์งานมั่นของเราไง
ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยอะ
เลิกบ่นเถอะนะตอนเนี้ยคุณเป็นคนพิเศษของฉัน แล้วก็เป็นคนสำคัญของฉัน แล้วอีกอย่างอ่ะ คนที่รักกัน เขาก็ทำกันแบบนี้แหละ อธิษฐานสิคุณ แล้วก็รีบเป่า นี่
เฮ้ย นี่คุณแกล้งผมเหรอ นี่ นี่ นี่
นี่ นี่คุณแกล้งฉันกลับเหรอ นี่
อุ๊ยอืม
อย่า อย่า
<laughs> มานี่
อย่า
มานี่เลย
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวสิวขึ้น หน้าฉันหมดยัง
นี่ ยังมีติดอยู่ตรงนี้อีก นี่เดี๋ยวเช็ดให้
ฉันอยากลองเปิดใจ ตั้งใจรักคุณสักครั้ง เพราะยังไง เราก็จะได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอ่ะ คุณช่วยเปิดใจให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้ แล้วอย่าถอดใจล่ะ
อ้าวคุณลงมาพอดีเลยฉันเพิ่งทำอาหารเสร็จอ่ะเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะ
คุณกลับบ้านไปเถอะ
นี่ คุณพูดอะไรของคุณอะ
ผมต้องการให้คุณกลับบ้านไปซะ เมื่อคืน มันก็แค่ละครที่ทำให้คุณมีความสุข แต่ตอนเนี้ยผมต้องการให้คุณออกไปจากชีวิตของผมซะ
นี่ คุณเป็นอะไรของคุณนะคะคุณเป็นบ้าอะไร เมื่อคืนคุณยังบอกว่าจะเปิดใจให้ฉันอยู่เลย แล้วคุณพูดแบบนี้กับฉันทำไมฮะ
เพราะคุณไม่ใช่คนที่ผมต้องการไง เพราะคุณมันไร้ค่าในสายตาผมไง ออกไปจากชีวิตผม ออกไปได้ละ ออกไป ออกไป
คุณมันใจร้าย ฉันไม่น่าเปิดใจให้คุณเลย คุณมันบ้าที่สุด ฉันเกลียดคุณ
ผมขอโทษ
บ้าเอ้ย เนี่ย ตอนนี้เนี่ยไอริสคู่มั่นของแกเนี่ยมันหนีไปต่างประเทศแล้วเอาเป็นว่าฉันจะให้แกแต่งงานกับผู้หญิงตระกูลอื่น
ผมไม่แต่ง ตอนนี้ผมมีคู่หมั้นของผมแล้ว ทำไมผมต้องไปแต่งกับผู้หญิงคนอื่นด้วย
ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตระกูลของไอริสมันหมดผลประโยชน์ต่อเราแล้วเว้ย เอาเป็นว่าแกไปจัดการนางนุชคู่มั่นของแกซะนะจะได้เป็นการสั่งสอนให้ครอบครัวมันรู้ว่าการที่มันมาเล่นตุกติกกับครอบครัวเราเนี่ยมันต้องเจออะไรบ้าง
แบบนี้มันไม่มากเกินไปหรอพี่ ไม่รู้แหละ ยังไงผมก็ไม่ทำ
บ้าเฮ้ย นี่บอกแล้วว่าแกหลงรักไอ้ผู้หญิงบ้านั่นน่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่ ผมคิดว่า สิ่งที่พี่ทำอ่ะ มันจะไม่มีคำว่าคนหลงเรืออยู่แล้วพี่ พี่ทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
เอาเป็นว่าถ้ามึงไม่ทำเนี่ย เดี๋ยวกูทำเองเข้าใจไหม มึงก็รู้ใช่ไหมว่าคนอย่างกูเนี่ยพูดจริงทำจริงมากแค่ไหน ไอ้บ้าเอ้ย
นี่ก็ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วนะ ทำไมคุณยังไม่ฟื้นสักทีอะ คุณไม่คิดถึงผมบ้างเหรอ ผมคิดถึงคุณมากเลยรู้ไหม
ไอ้ไอ้ กลับบ้านไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลยแค่ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยแกจะอะไรกับมันกันนักกันหนาวะฮะกลับไปทำธุรกิจต่อได้แล้วไป
ผมไม่กลับ แล้วจะไม่ทำธุรกิจอะไรของพี่ทั้งนั้น เพราะอำนาจเงินพวกนั้นไง มันถึงทำให้ผู้หญิงที่ผมรักอยู่ในสภาพแบบนี้ไงพี่
ไอ้ไอ้ แกรู้ไหมว่าที่แกมีทุกวันนี้ได้ก็เป็นเพราะฉัน ฉันเนี่ยเป็นคนสั่งให้แกไปจัดการนางนุชเพื่อที่แกจะได้แต่งงานใหม่แล้วเนี่ยอะไรแกยังมาอะไรอาวรมันอีกเหรอฮะ
ต่อไป ผมจะไม่ทำตามที่พี่สั่งทั้งนั้น นี่ชีวิตผม ผมรักนุช ผมจะอยู่กับนุชเข้าใจไหมพี่
ได้ ในเมื่อมึงเลือกแบบนี้เนี่ย กูจัดให้ ต่อไปนี้เนี่ยมึงไม่ใช่พี่น้องกูอีกต่อไป และมึงก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับวงตระกูลของกู แม้แต่เงินสักบาทเนี่ยมึงก็ไม่มีสิทธิ์
นุช ช่วยตื่นขึ้นมา ทำให้ผมยิ้มหน่อยได้ไหม ผมต้องการคุณนะนุช นุช ค่อยๆลุกนะ ค่อยๆนะ
นี่ คุณมาทำอะไรที่นี่คะ ไหนบอกคุณไม่ได้คิดอะไรกับฉันไง
ผมโกหก จริงๆแล้ว ผมรู้สึกดีกับคุณมากเลยนะ ผมอยากอยู่กับคุณ ผมยอมทิ้งทุกๆอย่างเพื่อคุณนะ เพราะคุณ คือคนที่พิเศษสำหรับผม แต่ตอนนี้ ผมไม่มีอำนาจ ผมไม่มี
ไม่เป็นไร ฉันได้ยินที่คุณคุยกับพี่คุณหมดแล้ว ฉันเข้าใจนะ ฉันก็รู้สึกเหมือนคุณ ไม่ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็คือว่าที่คู่ชีวิตของฉัน ขอบคุณคุณนะ ที่ทำเพื่อฉันขนาดเนี้ย
ผมก็รักคุณนะ